เดี๋ยวเราเล่นให้หมดพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เดี๋ยวขอให้เวลาเด็กๆเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
แอบดูเด็กๆตรงนี้ดีกว่า อ่าให้เขาอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูมุมถ่ายรูปไหม
เขาจะอยู่ไหม ต้องถามเขาก่อน
เขายังสนุกอยู่เลยอ่ะ
สนุกสิคะงานนี้ ปล่อยพลัง มีพระจันทร์ด้วยนะป๊าพระจันทร์เต็มดวงด้วยเป็นไง
นั่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อน